บ้านรู้สึกว่าจะห่างจากสะพานนะครับ เพียงแค่8 นาทีเองนะน่าจะประมาณ 5-6 กิโลเนี่ยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ นี่นะผมเดินมาจากด้านนู้นนะท่านผู้ชมนะ อันนี้ผมเดินข้ามมาเนี่ย เพื่อที่จะมาเก็บภาพตรงนี้นะ ตรงนี้มันคือสนามกอล์ฟกาซันนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะที่เห็นเนี่ยนะ เป็นสนามกอล์ฟกาซันโอ้เนื้อที่หลายร้อยไร่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยนะสวยๆเมื่อเช้านี้อากาศครึมๆนะ มาตอนนี้ก็ ไม่น่าจะมี ฝนแล้วนะท่านผู้ชมนะ ปึ๊บเนี่ยดู เนี่ยมาเก็บภาพได้นะ รถไฟยังไม่มานะท่านผู้ชมนี่นะสวยๆเป็นจุดถ่ายรูปจุดเช็คอินนะแล้วก็จากสะพานเนี่ยท่านผู้ชม ห่างจากอุโมงค์ขุนตาลนะครับน่าจะประมาณ8 กิโล ไม่ไกลนะอุโมงค์ขุนตาลก็เป็นสถานีรถไฟเหมือนกันนะ นี่มาเก็บภาพที่สวย ยามเช้าโอ้นักท่องเที่ยวเยอะนะ ในส่วนของสนามกอล์ฟนะครับผมเห็นเขาสร้างโรงแรมขนาดใหญ่เลยเดิมอ่ะโรงแรมและห้องพักเนี่ยมันมีอยู่แล้วไงแล้วทีนี้เขาสร้างเพิ่มนะครับเพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวนะท่านผู้ชมนะ ผมแจ้งเจ้าของทรัพย์แล้วว่าผมจะมาถ่ายทำคลิป บ้านนะครับวันนี้นะ เพราะว่าบังเอิญว่างพอดีท่านผู้ชม ก็เลยเข้ามาเก็บภาพนะครับยามเช้านี่นะครับนี่นะ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับมาถ่ายรูปนะ นี่ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ในส่วนของหน้าแปลงนะครับ ความกว้างท่านผู้ชมอยู่ที่45 เมตรนะครับเนี่ยนะที่เป็นกำแพงสีส้มเนี่ยนะครับ กว้าง45 เมตรท่านผู้ชมมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดนะครับชัดเจนนะด้านข้างเนี่ยนะ เป็นลำเหมืองเล็กๆเนี่ยนะครับนี่ดูดิโอ้โห ส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยอยู่ที่441 เมตรนะท่านผู้ชมนะผมวัดดูแล้วนะ เนี่ยนะครับในส่วนของบ้านนะ ไม้มันจะเป็นละไม้ลูกผสมนะท่านผู้ชมเป็นไม้สักแล้วก็ไม้แดงนะครับนี่นะแต่ส่วนใหญ่นะเป็นไม้สักทั้งหมดนะท่านผู้ชมนะก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะแล้วอีกอย่างหนึ่งเจ้าของเนี่ยได้ทำการรีโนเวทแล้วท่านผู้ชมนี่นะ เพียงแค่ว่าติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วก็แอร์นะครับก็สามารถอยู่ได้นะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีกล้วยนะครับฝั่งนี้เนี่ยนะโอ้เนื้อที่ยังเหลือนะท่านผู้ชม ปลูกพืชปลูกผักสวนครัวเนี่ยเอาไว้รับประทานเนี่ยตรงนี้นะโอ้ยังเหลือเยอะนะครับนี่นะ แล้วก็ในส่วนของข้างล่างนะมันจะเป็นแบบใต้ถุนนะด้านล่างเนี่ยนะ เนี่ยนะประมาณนี้นะ แล้วเมื่อกี้นี้เจ้าของเขาขับรถมาเนี่ยนะเพราะว่าด้านข้างเนี่ยมันจะเป็นที่จอดรถท่านผู้ชม เนี่ยพื้นเนี่ยเทปูนไปแล้วนะครับเรียบร้อย ตรงนี้ มันจะเป็นที่จอดรถใต้ชายคาเนี่ยนะ เนี่ยนะตรงนี้มันสามารถจอดรถได้2คันเลยนะท่านผู้ชมเพราะมันกว้างมากเลยเหล็กจะเป็นเหล็กกาวาไนท์นะครับที่ผมดูเนี่ยนะเป็นโครงเหล็กนะแล้วหลังคาเนี่ยเป็นเมทัลชีทท่านผู้ชม นี่นะครับลักษณะบ้านโอ้โหประตูไอ้หน้าต่างเนี่ยรอบทิศทางเลยเนี่ยนะ เนี่ยเปิดหน้าต่างไว้ก็ไม่ร้อนนะลมเข้าทุกทิศทุกทางเลยท่านผู้ชมโอ้โหดีมากนะมาทีนี้เราเข้ามาชมในส่วนของห้องครัว เนี่ยที่จอดรถโหอย่างกว้างเลยเนี่ยดูดิ เนี่ยที่จอดรถใต้ชายคา โหยังสูงอ่ะ เนี่ยนะ โอ้จอดได้เผลอๆจอดได้3คันด้วยนะเนี่ยนะท่านผู้ชม มาทีนี้เรา มาชมด้านข้างตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะ จากด้านหน้านะครับ ความลึกมาถึงตรงนี้ท่านผู้ชม ด้านนี้นะ ความลึกอยู่ที่19เมตร เนี่ยเพราะด้านหลังนี่จะเป็นลำเหมือง เนี่ยนะ แนวรั้วนี่ชัดเจนนะครับเนี่ยนะมีแนวรั้วแล้วนะครับเรียบร้อยนะ นี่อันนี้ถังเนี่ยนะครับเป็นถังเก็บน้ำ ประปาเป็นประปาหมู่บ้านนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะ ขนาดถังนี่น่าจะ 2,000 ลิตรได้นะครับเนี่ยนะขนาดถังเนี่ยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ที่เป็นไม้ระแนงเนี่ยตรงนี้จะเป็นห้องครัวท่านผู้ชม มาเราเข้ามาดูนิดนึงห้องครัวนะ ในส่วนห้องครัว3เมตรคูณ 4.5 นะครับ3เมตรจากฝั่งนู้นนะครับมานี่นะ 4.5 จากฝั่งนู้นนะครับ มาชนเคาน์เตอร์นะครับนี่นะ นี่แล้วก็มีอ่างล้างจานนะครับตรงนี้ก็เอาไปไว้วางพวกสัมภาระนี่นะครับด้านนี้นะ จานชามนะครับด้านนี้เลยนะ แล้วก็ในส่วนของเตาแก๊สเราวางด้านบนนี่ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนี่นะเพราะด้านล่างนี่จะมีช่องเก็บของนะ นี่นะวางพวกถังแก๊สเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยนะรอบๆที่ดูเนี่ยจะเป็นไม้ระแนงเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นไม้ระแนงส่วนไฟเนี่ยเจ้าของเขาเดินให้ใหม่หมดแล้วนะย้ำอีกครั้งหนึ่งบ้านหลังนี้รีโนเวทแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่นะ นี่ประมาณนี้นะครับอันนี้ห้องครัวนะโอ้โหอย่างกว้างเลยอ่ะ3เมตรคูณ 4.5 นะครับโอ้โห นี่ด้านบนจะเป็น หลังคากระเบื้องลอนคู่นะครับนี่นะประมาณนี้นะ ส่วนด้านนี้ จะเป็นหลังบ้านนะท่านผู้ชมเนี่ยนะ มาดูนิดนึงนะหลังบ้านโอ้เนื้อที่ยังเหลือครับ เนื้อที่129ตารางวาท่านผู้ชม บ้านประกอบไปด้วย3นอน1น้ำ1ครัวนะครับนี่นะ โอ้เนื้อที่เหลือเยอะตรงนี้ก็ปลูกพืชปลูกผักได้นะด้านนี้นะ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นขนุนนะ เนี่ยนะ เจ้าของปลูกขนุนไว้ ส่วนด้านหลังเนี่ย มันจะเป็นลำเหมืองเนี่ยยาวมาเลย เนี่ยนะ ไม่เคยมีประวัติน้ำท่วมนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็ความสูงจากระดับน้ำทะเลเนี่ยวัดให้แล้วนะครับอยู่ที่441 เมตรนะ เพราะว่าจากบ้านนะครับไปอุโมงค์ขุนตาลท่านผู้ชมซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงแค่5นาทีเท่านั้นนะครับอุโมงค์ขุนตาลก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยท่านผู้ชมแล้วก็ สนามกอล์ฟกัสซันนะแล้วก็เลยไปอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นสะพานทาชมพูท่านผู้ชม นี่นะในส่วนของ ห้องครัวแล้วก็ที่จอดรถนะท่านผู้ชมนะเนี่ยนะ อย่างกว้างอ่ะเนี่ยนะอย่างสูงเลย สูงและโปร่งมากๆเลยนะครับเนี่ยนะโอ้โห เนื้อที่เหลือเยอะมากเลยเนี่ยนะ มาทีนี้เราเข้ามาชมด้านใน นี่ตรงนี้ก็เป็นห้องโล่งๆเลย มีเคาน์เตอร์นะครับแล้วมีอ่างล้างหน้านะครับด้านนี้นะแล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ห้องน้ำนะครับในส่วนของห้องน้ำ 1.8 คูณ 3 เมตรครับผมนี่นะ นี่เป็นชักโครกนะ อันนี้เราติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะ แล้วก็ติดตั้งแอร์นะครับนี่นะมันก็ ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะเพราะว่าในส่วนของทางร้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วถ้าเราสั่งของจากทางร้านเนี่ยเขาก็จะมาบริการติดตั้งให้เราฟรีนะ เนี่ยที่เห็นเนี่ยจะเป็นไม้สักทั้งหมดเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยดูดิโอ้โห นี่นะสูงสูงโป่งๆเนี่ยนะครับ สายไฟเนี่ยเดินใหม่หมดเลยนะท่านผู้ชมนะเนี่ยนะ สังเกตดูนะพวกระบบไฟเนี่ยเดินให้ใหม่หมดแล้วนะครับ นี่นะตามแจ้งนะบ้านเจ้าของเขารีโนเวทแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเป็นบ้านพร้อมอยู่นะ เนี่ยนะราคาเจ้าของทรัพย์เปิดไว้ที่ 980,000 นะเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับแล้วก็ทะเบียนบ้านเนี่ยมีพร้อมเลยเนี่ยนะ นี่ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์นะครับ แล้วก็มีอ่างล้างหน้าฝั่งนี้นะครับส่วนด้านนี้เป็นกระจกท่านผู้ชม นี่ประมาณนี้นะครับ โอ้กว้างมากครับโอ้โหยอมรับกว้างมากเลยมาทีนี้เรามาดูด้านล่าง ด้านล่างเนี่ยเราทำเป็นห้องนอนก็ได้นะถ้าไม่ทำเป็นห้องนอนเนี่ยก็ทำเป็นห้องเก็บของก็ได้นะครับด้านล่างเนี่ยนะ เนี่ยนะมีหน้าต่างบานเกล็ดแล้วฝั่งนู้นก็มีหน้าต่างให้1บานนะครับ เนี่ยท่านผู้ชม นี่ในส่วนของด้านล่างนะ เป็นห้องนอนได้นะครับหรืออาจจะทำเป็นห้องเก็บของนะครับได้นะ มาทีนี้เราเดินขึ้นตรงนี้ เดินขึ้นตรงนี้ก็เป็นระเบียงโอ้โหลมมาจากทางนู้นนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยตรงนี้เป็นระเบียงเดินขึ้นมา นี่ตรงนี้แขกไปใครมาก็เนี่ยเห็นหมดเลยนะตอนเช้าๆนั่งจิบกาแฟตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยนะ ไม้แผ่นใหญ่ๆนี่นะครับท่านผู้ชมโอ้โห อากาศแถวนี้ดีนะเพราะว่ารอบๆเนี่ยจะเป็นวิวภูเขาท่านผู้ชม เนี่ยนะมีบริเวณรั้วรอบขอบชิดนะครับชัดเจนนะครับนี่นะ นี่โอ้โหถือว่าดีมากเลย นี่นะด้านบน เป็นฝ้าทีบาร์นะครับนี่นะเป็นฝ้าแขวนนะครับด้านบนนะ นี่นะประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ถูกใจไหมถูกใจยกหูนะท่านผู้ชมนะ 080-147-6634 นะท่านผู้ชมนะมาทีนี้เรามาชมในส่วนห้องนอนนี่ ด้านนี้เลยห้องนอน 2.9 คูณ 3.1 นะครับห้องนอนนะ นี่นะครับห้องนอน1นะครับนี่ประมาณนี้นะ หน้าต่างมีให้3บานนะท่านผู้ชม นี่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราติดตั้งแอร์นะโอ้โหแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยพอเลย อย่างอื่นเจ้าของก็ทำไว้ให้หมดแล้วนะท่านผู้ชมนะ นี่เป็นห้องนอนห้องที่1นะทีนี้ ตรงเนี้ย มันก็ปิดได้นะ เนี่ยนะ ปึ๊บอ่ะเปิดเข้ามาเป็นห้องนอน2ขนาดห้องนอน3คูณ 3.1 เมตรนะห้องนอน2นี่นะ3คูณ 3.1 เมตรนะครับแล้วก็หน้าต่างตรงนี้มีให้3บานนะท่านผู้ชมด้านบนจะเป็นฝ้าแขวนนะครับฝ้าทีบาร์นะด้านบนนะ นี่นะครับประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่ ทีนี้ออกมาปุ๊บ ตรงนี้มันจะเป็นห้องโถงโล่งๆเลยเนี่ยนะ หมายความว่าเพื่อนฝูงหรือญาติมาเนี่ยท่านผู้ชมช่วงหน้าหนาวนะเนี่ยนะ นอนตรงนี้นะเป็นแถวเลยนะเพราะว่ามันใกล้สู่ฤดูท่องเที่ยวแล้วด้วยนะท่านผู้ชมนะ แหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเมื่อกี้นี้ผมไปมาเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากเลยเพราะว่าอย่างกรณีดอยอินทนนท์อย่างเงี้ยเขาก็เปิดให้จองที่พักแล้วนะครับสามารถกางเต็นท์ได้นะเพราะว่า พวกหมอกเนี่ยยามเช้าก็เริ่มลงแล้วนะท่านผู้ชมนะนี่นะและอีกอย่างหนึ่งคือใกล้ปีใหม่เนี่ยสำหรับคุณลูกเนี่ยอาจจะซื้อบ้านนะครับเซอร์ไพรส์คุณแม่ก็ได้นะเพราะว่าราคาไม่แรงท่านผู้ชม129 ตารางวาเนี่ยในราคา 980,000 นะราคาทุกราคาผมขายในราคาเจ้าของทั้งหมดนะในกรณีที่ท่านเนี่ยสนใจและถูกใจเนี่ยก็สามารถคุยแล้วก็ต่อรองกับเจ้าของได้นะครับท่านผู้ชมนะ นี่นะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยไม้จะเป็นไม้สักแล้วก็ไม้แดงเป็นไม้ลูกผสมนะครับนี่นะตรงนี้หน้าต่างก็มีให้ทั้งหมด5บานนี่นะหน้าต่างฝั่งนี้เนี่ยนะ เนี่ยมองลงไปมันก็จะเป็นห้องโถงด้านล่างนะเนี่ยนะแล้วก็เป็นห้องน้ำเนี่ยนะท่านผู้ชม โครงเหล็กจะเป็นเหล็กกาวาไนท์ท่านผู้ชมเนี่ยนะสังเกตดูถามว่าเหล็กกาวาไนท์ดียังไงน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ไม่เป็นสนิมนะครับเนี่ยนะ เนี่ยเป็นเหล็กกาวาไนท์เนี่ยครับเห็นไหมโครงเหล็กด้านบน กระเบื้องเป็นกระเบื้องรอนคู่นะครับท่านผู้ชมเนี่ยนะประมาณนี้นะเมื่อกี้เราขึ้นทางนู้นใช่ไหมครับระเบียงนี่เวลาลงเรา ลงด้านนี้ก็ได้นะครับเนี่ยนะ นี่เพราะว่าตรงนี้เป็นประตูเนี่ยนะบันไดนี่อย่างกว้างเลย ประตูมันก็จะเป็นแบบ ประตูโอเพ่นอ่ะเหมือนตู้กับข้าวอ่ะท่านผู้ชม เนี่ยนะเนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะ เนี่ย ปึ๊บประมาณนี้นะ นี่เปิดออกไป เนี่ยบันไดอย่างกว้างเลย เนี่ยนะ นี่ศาลพระภูมิอยู่ด้านนี้นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยเจ้าของก็ปลูกกระเพราด้วยนะกะเพราแดงนะ เนี่ยนะกะเพรา นี่ก็กะเพรานะครับนี่ เนี่ยตรงนี้มีกล้วยไม้ด้วยนะ ฝั่งนู้นเพื่อนบ้านนะครับนี่ เพื่อนบ้านนะด้านข้าง นี่ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ถูกใจไหมครับท่านผู้ชม โอ้เดี๋ยวนี้สร้างบ้านหลังหนึ่งใช้งบเยอะนะท่านผู้ชมนะทำไปเล่นไปโอ้ตรงนี้ก็เก็บของได้อีกนะเนี่ยนะเนี่ยใต้ถุนเนี่ยท่านผู้ชม เนี่ยนะ โอ้เนื้อที่เก็บของยังมีโอ้มีให้เยอะเลย เนี่ยฝั่งนี้ก็ไว้ได้นะครับเนี่ยนะ ก็ด้านล่างนี่ก็เหมือนกับว่าเป็นใต้ถุนนะท่านผู้ชมเนี่ยนะ นี่ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ พิกัดอยู่ที่ตำบลทาประดุกอำเภอแม่ทานะท่านผู้ชมนะจังหวัดลำพูนนะ นี่นะให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะก่อนปิดคลิปแล้วเราเดี๋ยวไปชมในส่วนภาพมุมสูงนะครับนี่นะ ปึ๊บสวยๆ ช่วงนี้วัสดุค่าแรงโอ้แพงครับ ท่านผู้ชมลองคุยกับช่างเสสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยบางทีช่างใส่หัวเลยเพราะว่าวัสดุเนี่ยมันขยับไม่ว่าจะเป็นเหล็กหินดินทรายเนี่ยนะครับมันขยับขึ้นตลอดเลยเนี่ยโอเค เรามาชมในส่วนของด้านหน้า เนี่ยวิ่งเข้าไปเนี่ยก็มีเพื่อนบ้านนะครับ อ๋อไอ้รถขาวๆนั่นกำลังมาส่งน้ำเลยมันจะมีน้ำขวดนะครับแล้วก็มีน้ำถังเป็นถัง10 ลิตรนะท่านผู้ชมนะส่วนน้ำประปา ที่เราใช้เนี่ยเราอาจจะไปประกอบอาหารก็ได้เอาไว้อาบอย่างเงี้ยส่วนรถที่เขาวิ่งเข้ามาเนี่ยเขาจะมีมาส่งเจ้าประจำนะเป็นรถน้ำนะท่านผู้ชมนะ นั่นกำลังส่งอยู่ด้านหน้าเลยเนี่ยนะประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงนะ ก็การชมทรัพย์แจ้งล่วงหน้านะครับวันถึง2วันนะท่านผู้ชมนะ อยู่ดีท่านโทรตอนเช้าแล้วบ่ายท่านมาดูเนี่ยผมไม่โอเคนะเพราะว่าบางทีผมติดถ่ายทำคลิปนะท่านผู้ชมนะแจ้งล่วงหน้าเลยครับวัน2วันเพราะว่าบ้านหลังนี้ปิดไว้นะครับเจ้าของเนี่ยเขาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ โอเคเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงครับผมสวัสดีครับ